ผมจะพาท่านทดลองเรื่องแรงลอยตัวของเรือนะฮะก่อนจะคลิกเข้าไปสู่การทดลอง ท่านจะต้องดาวน์โหลด Adobe Shockwave Player มา setup ที่เครื่องของท่านก่อน ก็คลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลด แล้วก็ setup แต่ถ้าท่าน setup แล้วก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปนะครับ คลิกปุ๊บก็เข้าสู่หน้านี้เข้าสู่หน้า Adobe Shockwave Player ท่านก็ลองดูว่า System ที่ท่านใช้เป็น Windows อะไร ลองคลิกดูนะครับ เป็น Windows เอ็กซ์ พี หรือเปล่า Vista หรือเปล่า หรือ Windows เจ็ด สำหรับกรณีของผมเนี่ย ผมใช้ Windows แปด แล้วก็ใช้ Browser ไอ อี หรือ Browser ของ Chrome ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็กดดาวน์โหลด now แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปจนครบ สาม ขั้นตอนนะครับ เมื่อท่าน setup Shockwave Player เรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกเข้าสู่การทดลองเรื่องแรงลอยตัวของเรือได้นะฮะก็คลิกเข้าไปทดลองครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้านี้เรื่องแรงลอยตัวนะฮะเป็นเรื่องเรือลอยอยู่ในทะเลหรือของไหลนะฮะเราแกว่งไปแกว่งมาได้ แล้วก็ใส่ไปเสียงได้ด้วยครับใส่เสียง เสียงเสียงนิดนึงแล้วแบ่ง adjust volume ให้เงียบนะฮะเสร็จแล้วก็แกว่งดูจุดสีเขียวคือจุดศูนย์ถ่วงลูกศรสีเขียวคือน้ำหนักของเรือ เป็นเวกเตอร์ เป็นปริมาณเวกเตอร์ ส่วนจุดสีแดงคือจุดที่แรงลอยตัวกระทำเส้นสีแดงเนี่ยลูกศรสีแดงคือแรงลอยตัว ในกรณีนี้จุดสีเขียวกับจุดสีแดงเป็นจุดเดียวกันและอยู่ต่ำต่ำนะครับ มันจึงอยู่ในสภาวะเสถียรไม่เวลาคลื่นมาพบก็ไม่คว่ำง่ายเสถียรการรักษาสมดุลของเรือนะครับ จุดศูนย์โดยสังเกตนะจุดศูนย์ถ่วงและแรงลอยตัวเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ในเรืออยู่ในสภาวะสมดุล ขณะเรือเอียงแรงลอยตัวเลื่อนไปนะครับ แรงลอยตัวเลื่อนไป แรงโน้มถ่วงฉุดเรือลงนะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเอียงทำให้จุดศูนย์ถ่วงขึ้นสูงเกินไป จุดศูนย์ถ่วงคือสีแดงนี้นะครับ ขึ้นสูงเกินไป และมันอาจจะทำให้เรือล่มได้ เรามาทดลองใส่น้ำหนักกันครับนะครับ เอาน้ำหนักเอามาถ่วงทางด้านล่างของเรือนะฮะ จะเห็นว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยครับ จุดศูนย์ถ่วงคือจุดสีเขียวนะครับ ไม่เลื่อนเลยยังอยู่ทางด้านล่างนะฮะแกว่งยังไงก็ไม่ล้ม เพราะมันมันอยู่ละมันอยู่ต่ำครับ จุดศูนย์ถ่วงนะฮะแกว่งยังไงก็ไม่ล้มนะครับ จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำ นะครับนี่ครับแกว่งดูแกว่งดูนะครับใช้เมาส์แกว่งดูแต่ถ้าเรา reset แล้วเราเอาน้ำหนักมาวางไว้ข้างบนจะเห็นว่าจุดศูนย์ถ่วงเริ่มจะเปลี่ยน เลื่อนมาข้างบน นะครับ เรือ ความเสถียรน้อยลงแล้วนะครับผมจะลองแกว่งดูนะครับเอ๊ะมีโอกาสลองดูนะครับแกว่งปั๊บ คว่ำนะครับเรือคว่ำนะลองลองลองอีกทีนะครับ จุดศูนย์ถ่วงมันเลื่อนมาข้างบนมาก นะฮะ ตอนนี้คว่ำไหมไม่คว่ำนะครับยังไม่คว่ำนะครับ นะฮะใส่อีกใส่อีกปึ๊บ คว่ำนะครับ ต่อไปเราก็ลองกด reset อีกครั้งนะครับแล้วก็ลองเอาน้ำหนักมาวางนะฮะ ไว้ใต้ท้องเรือ แล้วบางส่วนก็วางไว้ข้างบนเรือ นะฮะเราเราลองแกว่งดูปึ๊บมันก็ยังไม่คว่ำเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงนี่อยู่ต่ำแต่ว่าถ้าเราทำให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่สูงขึ้น อยู่สูงขึ้นเรื่อยๆลองดูนะครับลองแกว่งมีโอกาสที่จะเลยจุดวิกฤตแล้วก็คว่ำได้แต่ตอนนี้ยังไม่คว่ำเราเราใส่อีกใส่อีกทั้งหมด นะความเสถียรก็น้อยลงนะครับปึ๊บคว่ำนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยคืออุปกรณ์ลดการเคลื่อนที่ ห้องว่างสองห้องด้านบนช่วยลดการหมุนได้การเลื่อนของน้ำจากห้องนี้ไปห้องนี้ แกว่งไปแกว่งมานะครับไหลไปไหลมาจะช่วยต้านการผลักของคลื่นจากทางด้านข้างช่วย damping เรียกเขาเรียกทางฟิสิกส์เรียกการหน่วงหรือ damping นะครับส่วน ทางรูปร่างห้องว่างหัวเรือมีน้ำไหลเข้าไหลออกนะครับสลับกันจะลดการโคลงเคงของเรือ ขณะที่ปั่น ทะเลปั่นป่วนได้เช่นกันครับ